สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องท่านยศลำเพลิน OFFiCIAL ครับในตอนเช้าๆที่สภาพเพิ่งตื่นนอนด้วยครับนี่มาเยี่ยมชมห้องท่านยศตอนนี้กำลังติดต่อพม่านไม่พี่น้องพม่านรูทนะครับตอนที่พาไปเปิดเบื้องลานผู้จัดการนะครับพอดีจะให้น้องล่ามนะครับเป็นผู้ไปถ่ายให้นะครับพี่น้องขออนุญาตซ้อมห้องกันเด้อเข้าหนึ่งไป
เสียเงินไม่ว่า
มานี่แล้ว มาลูกชิ้นแล้ว
เสียบสดๆหน้าเตาไปเลยค่ะ
เจ้าไก่ยังไม่ได้กินลูกชิ้นเลย
แล้วมึงเดือดร้อนอะไร
เสียบหลายไม่ได้กินกันกินก่อนที่ยายก็ได้
เดี๋ยว
เอามาทอดไปเชิญมาขายให้ซอย
ต้นกล้าเอาทั้งถุง
ยืนกินก่อนเลย
ต้นกล้ามาเอานี่
เดี๋ยวกำลังกำลังจะทอดให้ใหม่
อันนี้ลูกชิ้นยืนกินอุบลวะนี่
เมืองเดช
ธนาคารไทยพาณิชย์เด้อครับเด้อธนาคารไทยพาณิชย์ที่อ่าไอผู้จัดการท่านบีแล้วปักหมุดไว้นะครับผู้ไทยพาณิชย์นะครับพี่น้องอ่าไผที่ซอย
เอ้า แม่นอันนี้ไหม
สนับสนุนแล้วก็ส่งสลิปมาให้ไกลก็ได้เด้อครับพี่น้องเพราะว่าโทรศัพท์อ่าผู้จัดการแล้วมีเครื่องเดียว
เอาเดี๋ยววันเสาร์ลืม
มันแล้วมันก็บ่เด้งขึ้นครับ
มัน
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนทุกท่านนะครับ พี่น้องที่อ่ามาสนับสนุนนะครับ มือนี้มือแรกแหกหมานมือสันบันดี มือแรกนะครับ ประเดิมให้ผู้จัดการนะพี่น้องเนาะ
มือนี้มือแรกมือต่อไปกันจะมีอีก
เขาถอดทุกมือขายทุกวันนะครับ พี่น้องน้ำมันเท่ากับน้ำมันนี่เขาเปลี่ยนทุกมือนะพี่น้อง
เปลี่ยนทุกวันค่ะ
เปลี่ยนทุกวันนะคะน้ำมันที่ทอดนะคะเราจะเปลี่ยนทุกวันพระค่ะ
ชื่อร้านว่ายังไงนี่
มุกนี้
ชื่อร้านว่า
ต้มตุนโภชนา
เอาคือมีรูปผมอยู่น
เอาต้มตุนโภชนาเนาะอันนี้ผู้จัดการนี่ต้มตุนโภชนาเธอนั่นหลอกลวงโภชนา
ต้มไก่ต้มใส่ก็ต้ม
คือหยังงานลูกสิ้นมือเศร้ามันเกี่ยวกับปากปากแล้วก็ลงไหมพักมากับปากปาก
วันหลัง
แล้วก็ลง
นับถุงถุงละร้อยจะได้ไม่งงจากผู้จัดการแม่นครับ มือแรกมันกะมือแรกมันอาจจะงงเนี่ยครับ มันกะสิงงเนี่ย
เป็นผักบุฟเฟ่ต์ด้วยเนี่ย
ำเนียนอยู่เป็นจังสีเรามันถูกต้อง
งง งงว่ามันนะมาซอยขายหรือมาซอยกินเลยได้ลูกตอนนี้
ซอยกินครับ
ก็กันบึมบัมบึมบัมเลยเฮ้ยหิวคักว่าบึงส่ง
บ่หิวดอกเมื่อคืนนี่บ่ได้กินข้าว
อุ้ยนี่จะกิน
เออ นั่นบ่เป็นของเขาร้อนอ่ะใช่ละอยากลูกศิษย์เหลือง
นับนับ
เอาให้มันไหมเบดเอาเงินให้มันไหม
ต้องบึ้งได้ว่าถุงนึงขายได้เท่าไหร่ถุงหนึง
ลูกชิ้นยืนกินอุบล
เสียบไปจากไม่เวลาเวลาเพิ่นมาแล้วเขาก็ถอดถุงเลยไงพี่
บ่ต้องเสียไหมบ่ต้องเสียไหม
บ่ได้บ่เสียงบ่เสียงไม่พร้อมเออบ่ต้องเสียงไม่
แม่น
ที่หลัง
เขาต้องนับว่ายี่ห้อนี้จะเสียบไปจากไม่เนาะ
บ่ต้องเสียไหมเปียงไหม
อืม
อิหยัง
ฉันก็อยากพูดน้ำเนาะ
เออหมดเอาเอาหมอใหญ่มาใส่
เอาก็ต้องเสียไปเพิ่มหนึ่งเขาได้เข้าบ่เหมา
เพราะว่าเขาบอกกินแล้วเขากินลูกชิ้นอิ่มแล้วค่ะนะ
ก็แบบเป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว
เอา
มันจะไปแจกโรงทานมาแรง
เอาสะแล้วสามารถตัวเล็กก็ได้ให้ปลากิน
กับข่าวเขาจะอิ่มลูกชิ้นแล้วบีด
อืม
ผู้จัดการเออเสาขอร้องตั้งร้านกับเจ็ดโมงเด้อ
ตีสี่
กินอะไรบ้างกินได้เปล่า
ตื่นเสาอยู่เด้บ่แม่นบ่แม่นมันอันนี้มันเสาอะนะก็เลยว่าที่ไลฟ์สดแต่เสาปานนั้นคนจะมาเบิ่งสิแม่ก็เลยแบบว่า
เขาเข้าใจเข้าใจโยว่าเธอต้องมานั่งเคี่ยวกับไอ้ เธอต้องมานั่งเคี่ยวน้ำจิ้มเธอจะได้
ก็เลยนางหาเวลา
น้ำจิ้มที่รสชาติที่อร่อยนะคะ ต้องมานั่งเคี่ยวน้ำจิ้มผักเราต้องเอาไป
อืม
ออกกันแล้วมั้ง
ผ่านออร์แกไนซ์ทุกอย่างนะคะ
บักลาว่าผ่านบ่ น้ำจิ้มผ่านบ่
โอ้อย่ามาหาของฉันเด้อทางฉันเด้อ
แซ่บยืนบ่
ทาน
อย่ามาหา
ไม่บ่ล่าง
ผ่าน
ฉี่แถวนี้เด้อหาหมองอื่นเด้อ
เด้อพาก่อนล่างเด้อล่างอยู่เด้อขาบ่หลายหลอด
เนียน
ให้อีบิดไปหาซื้อมา นี่เป็นผู้จัดการนะคะค่าถังรองน้ำนะคะเนี่ยเก็บค่าพื้นที่ด้วยนี่สกปรกมากเลยนะคะ
ถ้าต้องเอามาเพิ่มอีก สองเท่าสามเท่า เรื่อง
น้องฮาร์ดบิดนะคะ
เขาเห็นอย่างกันจะได้หลุ่งเรื่อง
การนาเรียนเชิญหาที่อะไรมารองน้ำด้วยนะคะ
ฝ่ายต้องไปแลกเดียว
คือเฝ้าลงเถอะ
จ้า
สิบนาทีสี่สิบเอ็ดแล้วเนาะ
บุยเมื่ออื่นเด้อบีดคนขอร้องให้เฮ็ดตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงแล้วก็คือฉันจะประเทศเขาเที่ยงหะนะ
ล่าสุดที่ฉันเรียกไว้เบิดแล้วแมันบ่
เบิดแล้ว
ฉันไม่ได้กินน้ำเด้อฉันมาถ่ายคลิปซื้อ
ทอดไหมแผนกทอดอะไว้ทอด
โอเคคลิปนี้ก็มาแจ้งก่อนขอบคุณครับ
ไอ้นี่ต้องไปซื้ออันลูกชิ้นด้วยนั่นดิแมคโคร
ยีราฟ
โอ้ภูมิพิษใจ
มะนะว่าพานก็คือพานน้ำจิ้ม
ว่าปกติสิปรุงเด้
เอาไม่ได้บ่ได้ปรุงติ
อันนี้มันบ่ทันอืมปกติสิต้มใส่น่ะเนาะใส่เอียงกรอบน้ำตาล
น้ำตาลเคี่ยว
น้ำตาลแล้วก็
ปกติปกติสิเห็นมีใบนั้นเนี่ยผักเนี่ยก็
ผักชี
เออผักชีโรยหน้า
แล้วก็พริกทอด
มีพริกทอด
เออพริกทอด
แต่มื้อนี้มันบ่ทันอีหลีค่ะเพราะว่าเขานอนขวางโลกคนจะปีนเขาข้างหลังมื้อนี้ขึ้นเบิ่ง
เออ
คนจะปีนไปขวางง่ายอยู่ข้างหลังอ่ะ
เอากูพิษตี
แมน
คือพยายามมาเที่ยวออกเที่ยวขอว่าสิบก็รอว่าใส่ตื่น
แม่มันเอาออกหลายเลยเขาจะว่ามันเปิดประตูหันมันตอทอนั่นออกไปไงคอยได้ครัวอยู่ข้าง
เออ
อืมอีห่านี่
นอกจังซี่ล่ะ
เลยค่าถ้อยเสีย
อีหมา
เอ้ยจวดจัดฟาดบึม
เพิ่นจักเพิ่นลักไปซื้อของตอนใด
ไปซื้อตีหาเครื่อง
บ่รู้ ทางยนต์ก็มาตีห้าเมื่อคืนนี่
เออ เลยไปตีหาเครื่อง
จักหนอกตะเหิง ตอนแรกฉันตกใจคือแบบเอ้าผู้ใดมานอนคางคางฉันสนะคุณ
ก็รู้ว่าอยู่ห้องนี่
ฮะ
บอกไว้ติ
เออคือหูอยู่ห้องนี่
ก็พี่เคยพามาดูอยู่
เอาเหรอ
อ๋อ
เคยมามาเหรอ
พามา
เอาเหรอ
โอ้ยเปียกเว้ยแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้เห็นแต่อันกระถางต้นไม้อยู่อันเดียวน่ะก็จำได้แล้ว
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้
หน้ากระจกน่ะ
อ ซอยหาซอยซิปนะครับเผาเมาเมาน้ำกันเด้อพี่น้องครับ
ไม่ได้สิไม่นอนขายอย่างนี้ มันมาก่อนเธอมาอีก
ขอบพระคุณทุกกำลังใจ
กูกระลูปะมันกลับมาแต่เที่ยงคืนแล้วปะ
สวัสดีทั้ง
มึงแล้วมึงเป็นไรเนี่ย
เอาก็ต้องรู้ว่าไพนอนอยู่ข้างบ่
1,062 ท่านนะครับ พี่น้องผู้ใดโอนแล้วส่งสลิปมาให้ไกลเด้อ
ก็ตอนแรกกูไม่ได้รู้ว่ามันจะมามึงนี่กูบ่คิดว่ามันไปมันสู
นะครับ ผู้ใดโอนแล้วส่งสลิปมาให้ไกลเดี๋ยวไกลสิเป็นผู้เขียนรับออเดอร์ไว้นะครับเดี๋ยวไกลสิรับออเดอร์ไว้แล้วก็สิบอกว่า
นอนคุ้มหัวแบบไม่จะไปหูหัวปอดมันอยู่หัน
ผู้ใดเหมาเท่าใดผู้ใดซอยเท่าใดผู้ใดอุดหนุนเท่าใดเด้อพี่น้องเด้อสิได้แจกจ่ายชิมเด่นของเขานะครับสิได้ทอดแจกนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ
มันหลายๆเดี๋ยวมันน่าจะเมา มันน่าสิเมาอยู่
มาไปเลยห้าพันทอดไปเลยหนึ่งอาทิตย์
ฮะ
มามาเป็นอาทิตย์
เออ
เหมาลูกชิ้นเป็นราย
เอามา
กินให้มัน
อาทิตย์
ทักทายหนึ่ง
เบื่อไปเลยลูกชิ้น
ให้มันได้อันนี้ก่อน
ก็เบิ่งอะไรนั่น
คือตักกับคอไว้แน่
หนึ่งพันเหมือนเดิม
แต่ก็เบิ่งหยังกันบักหลายหนึ่งสร้างบ่ข่อยบ่อายอะ
นาโปกไทยแบบใด
สร้างบ่อยากข่อยอายนาเลยอะข่อยอืม
ไม่ค่าทอดไรจะว่านาเลยอะพี่
จะไปหลานสวนอยู่บ้าน
นาโพเป็นลูกห้าบีดถือลูกศิษย์ยงสิ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขายตัวนอกกับขายโปรโมทร้านซอยเห็นตัว
ฝากให้พี่ๆเพื่อนๆในวงมาอุดหนุนหน่อยนะคะ แล้วก็แม่ๆผู้ใด
ใจดี
ใจด
เอา
ี
อาหารว่างบ่นี่
เออ อยากจะ
จะจะอุดหนุน
อุดหนุน อยากจะอุดหนุนซอยหาซอยซีฟ
เลี้ยงพี่ๆแดนเซอร์สหาซอยสิบกะ
เออ
บอกใจเลยครับ
แต่ขอบพระคุณขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะครับที่
มันมีคนบ้านเขาก็นั่งออกมาเหรอวะ
ขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่อุดหนุนนะ
ก็สอบหกโมง
แมนครับ
ครับ
เมื่อกี้ที่ตาจะมาเออนี่ไงมาหาอย่างกินไง
ซอยกันพี่น้องซอยหาซอยซีฟนี่แหละ
พี่สิรินอกค่ะ
บางคนก็มาคือบ่ขายไม้ละสิบ
เพราะว่า
มาขึ้นแม่ดื่มบัวห้าบ้ายแหม่
ก็อยากขาย ไม้ละห้าบาท น้ำเนสิบน้ำเนบางคนก็บ่มีเงินซื้อบางคนก็บ่มีอีหลีเด้พี่น้อง
บางคนก็บ่มีเงินนั่นล่ะทุกคนเข้ามาทำงานเนาะคือ
ขายไม้ละ
เออ
ไกล
สามบาท
บางคนก็บ่มี
คือเฮานี่ล่ะ
กำไรนิดๆหน่อยๆล่ะต่างเลี่ยงกันไปนะเอาต่างเลี่ยงกันไป
อันนี้ของ
ฝาก
เดี๋ยวสั่นละพี่น้องเนาะ
ติดตามน้องมะนาวครับฤดูกาลหน้าครับศรีสะเกษครับเจอกันเด้อบักลาน้อย
เดี๋ยวไกลกับสีอันนี้ก่อนพี่น้องเนาะ
รู้สึกว่ามันมีความเกรงใจทุกคนนะ
ไป
เช็คอีหยังก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ใครฝากไว้สนิทสักวันเดี๋ยวจะพบกันคลิปหน้าครับ
บอก
สวัสดีครับ
เอาบ่อยกินกัน
ปุ๊บ
ฝากติดตามคลิปเรียวด้วยนะครับขอบคุณครูไก่ครับขอบคุณฮาร์ดบีทนะครับ
บอกกูบอกว่ามันแตกแน่ พี่ปูถุงดำเบิดไป
ที่แจกลูกชิ้นให้เด็กครับ
ถุงดำ
ครับ
ยังมากกระตุ้นแพง
โทรมาหาเรา
ยังมาก
สุดยอดลูกมานะมาแล้วมานะสู้น้องมานะสู้สู้
กินก็รู้สึกแซ่บ
สวัสดีครับ
ๆรักมานะน้อยขอมาละกูไลค์กูแชร์ได้พี่น้องเด้อนะครับ
เบียร์จะกินอันนี้ทอดหรือกินเนื้อ
อุ้ยเคลียร์นี่ออกให้เนี่ย
ใช่ขอบพระคุณทุกกำลังใจ
กินยังน่ะ โอเลี้ยงบอก
เคลียร์ข้างหน้านี่แหม
โอเลี้ยง
โอเคเราจะไปเขามาขายแล้วใช่ไหม
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับนะครับพบกันคลิปหน้าครับผม
เคยจะรักษาตัว
กินเองกินอีกอย่ามาจิ้มน้ำจิ้มมันลูกชิ้นเด้อ
ฮะพอใส่หูเนี่ย
จะถ่ายรูปปะเนี่ย
ห้องไทย
ถ่ายรูปไป
มานะน่ารักมาก